สำหรับรายละเอียดรายบุคคลซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับเราจะขออนุญาต แจกจ่ายเป็นเอกสารในรายละเอียดนะครับ เรามีข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็คืออาการผู้ป่วยที่รักษาอยู่จำนวนหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะครับตอนนี้ก็มีสีเขียวซึ่งไม่มีอาการนะครับอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเอ็ดคน มีสีเหลืองก็คือปอดอักเสบไม่รุนแรงนะครับสองร้อยคนนะครับและก็สีแดงนะครับมีปอดอกอักเสบรุนแรงนะครับอยู่ที่สิบหกคนครับ
กันครับสาระสำคัญของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราได้ปรับเวลาของการแถลงข่าวนะครับเป็นการแถลงนะครับในลักษณะของการที่เปิดให้มีการถ่ายทอดทั้งภาพและเสียงเนี่ยเราจะจัดในทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ส่วนการแถลงข่าวเป็นเอกสารนั้นมีทุกวันแล้วครับนะครับไม่ว่าจะเป็นจันทร์พุธศุกร์วันอังคารวันพฤหัสเรามีข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมอยากจะเรียนน้องประชาชนได้รับทราบว่าทุกๆวันท่านที่สนใจเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารเช่นนี้นะครับมหาวิทยาลัยศักดิ์อริยสวัสดิ์รองผู้ว่าจังหวัดเลยพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยนายแพทย์อภิชาติสบู่แก้วนะครับจะเป็นผู้รับหน้าที่นะครับสาระสำคัญวันนี้นะครับก็จะ
นะครับ สำหรับสถานการณ์ของจังหวัดเลยครับ ผมขอไล่เจ็ดวันที่ผ่านมาให้ท่านได้ทราบเพื่อทบทวนข้อมูลนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เราพบสี่สิบห้ารายเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเราพบหกสิบเอ็ดรายวันที่ยี่สิบหกเราพบห้าสิบสองรายวันที่ยี่สิบเจ็ดเราพบสี่สิบเก้ารายวันที่ยี่สิบแปดเราพบสี่สิบสองรายวันที่ยี่สิบเก้า เราพบห้าสิบหกรายและในวันนี้เราพบห้าสิบเจ็ดรายครับ ในวันนี้เราพบห้าสิบเจ็ดรายครับ สำหรับห้าสิบเจ็ดรายนะครับเราพบว่ามีการติดต่อในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับ อาจจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเราพบทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ เป็นนอกพื้นที่มาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับรวมแล้วห้าสิบราย นะครับ สำหรับอาชีพนะครับก็พบว่าเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสามรายนะครับ อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับสามราย แล้วก็รวมอื่นๆอีกห้าสิบเจ็ดราย นะครับเรา พบขณะนี้ในระลอกใหม่ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมานะครับเราพบผู้ป่วยสะสมแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบหก รายนะครับ ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะครับหายป่วยแล้วสี่ร้อยสิบห้ารายเสียชีวิตสะสม ยังคงอยู่ที่สี่รายนะครับ วันนี้นะครับจังหวัดเลยนะครับหายป่วยกลับบ้าน สี่สิบเก้า รายนะครับ เป็นรายที่แอดมิดที่ภูหลวง เก้า ราย เชียงคาน แปด ราย ปากชม หนึ่ง ราย ภูเรือ หนึ่ง ราย ท่าลี่ สอง ราย ภูกระดึง หนึ่ง ราย วังสะพุง หก ราย ผาขาว หก ราย นาแห้ว หนึ่ง ราย และก็เอราวัณ หก รายนะครับ สถิติผู้ป่วยของเรานะครับสำหรับรายละเอียดรายบุคคลซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับ เราจะขออนุญาต แจกจ่ายเป็นเอกสารในรายละเอียดนะครับ เรามีข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็คืออาการผู้ป่วยที่รักษาอยู่จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ ตอนนี้ก็มีสีเขียวซึ่งไม่มีอาการนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน มีสีเหลืองก็คือปอดอักเสบไม่รุนแรงนะครับ สองร้อย คนนะครับ และก็สีแดงนะครับ มีปอดอกอักเสบรุนแรงนะครับ อยู่ที่ สิบหก คนครับ ขณะนี้เรามีสถานการณ์ด้าน การแอดมิดเข้ารับการรักษาโดยมีจำนวนเตียงทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เตียงนะครับ เราใช้ไปที่ ห้าร้อยสอง เตียงนะครับ คิดเป็น หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์เศษนะครับ เตียงคงเหลืออยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เตียง ก็คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เศษนะครับ ขณะนี้นะครับเราฉีดวัคซีนให้ประชาชนชาวจังหวัดเลย แล้วรวมทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พัน เก้าร้อย เจ็ดสิบสี่ โดสนะครับ ถ้าเป็นระดับประเทศนะครับ ถ้าท่านเห็นตัวเลขติดตามนะครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านโดสนะครับ ก็แยกตามอาชีพต่างๆนะครับ ข้อมูล ที่เป็นสถิติรายงานทั้งด้านผู้ป่วยยืนยันจำนวนเตียง แล้วก็การรักษานะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านอภิชาติ สบู่แก้วนะครับกับการรายงานข้อมูลสถานการณ์นะครับการพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ของจังหวัดเลยนะครับวันนี้เราก็มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดรายนะครับในห้าสิบเจ็ดรายเนี่ยนะครับก็เป็น บุคคลที่ ติดนะครับเชื้ออยู่ภายในจังหวัดนะครับเพียงเจ็ดรายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในจำนวนนี้นะครับก็มีสามรายนะครับที่ผมคิดว่าพวกเราควรจะให้กำลังใจนะครับเพราะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ ติดเพราะเหตุของการสัมผัสจากการช่วยเหลือดูแลนะครับผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็มีนัยยะที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนครับว่าเวลาที่เราไปเข้าสถานพยาบาลต่างๆอย่างน้อยการเปิดเผยข้อมูลการแจ้งข้อมูลต่อเจ้าที่จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะต้องช่วยเหลือกันนะครับนามของจังหวัดก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทั้งสามท่านนะครับส่วนอีกสี่รายที่เหลือถ้าติดดูในข้อมูลที่ท่านผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ให้ก็คือกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงส่วนใหญ่ก็จะเป็น การสัมผัสภายในครอบครัวมีเพียงหนึ่งรายนะครับที่ขณะนี้เนี่ยเรากำลังสอบสวนเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของกรณีที่ไปทานร้านชาบูอยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับซึ่งซึ่ง เขาเป็นผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรากำลังหาสาเหตุว่าในส่วนของการป่วยที่ก่อนหน้า สิบสี่ วันเนี่ยเขาติดจากที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในขณะเดียวกันครับข้อมูลที่เรามีการสังเกตในการติดเชื้อรายวันวันนี้ทั้ง ห้าสิบเจ็ด รายท่านสังเกตนะครับ ปรากฏว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า นะครับวันนี้เป็นกลุ่มนะครับอายุต่ำสุด ยี่สิบ ปีผมดูในสถิติข้อมูลที่ท่านรายงานนะครับ ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนหนุ่มสาวนะครับในบางครั้งการที่เราไปทำงานนะครับเราอาจจะคิดว่าเราร่างกายแข็งแรงแต่อย่างที่บอกครับว่าการดูแลตัวเองการปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นสุขอนามัยเป็นมาตรการส่วนบุคคลที่เป็นเหมือนกับมาตรการการป้องกันตัวนะครับ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนอกเหนือจากการที่เราจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับเราควรจะต้องมีความตระหนักร่วมกันในการปฏิบัติหลายท่านทำดีอยู่แล้วต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะยังปฏิบัติไม่เคร่งครัดเรามาร่วมกันครับเวลายังไม่สายครับเรายังมีเวลาที่เราจะร่วมกันปฏิบัติได้นะครับถ้าหากว่าเราตั้งใจร่วมกันที่เราจะนะครับปฏิบัตินะครับในมาตรการส่วนบุคคลไม่จะเป็นเรื่องของการให้ความสำ